สวัสดีครับ ครับพบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็ จากคลิปที่แล้วนะครับก็ผมเคยได้ นำเหรียญคุกเข่าของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องตำหนิแล้วก็จุดที่จะต้องดูอะไรต่างๆมากมายนะครับ ก็มีจุดหนึ่งที่ มีตำหนิที่เกี่ยวข้องกับตัวที่เป็นเป็นอักขระขอมนะครับหรือว่า เลขยันต์คาถาที่ ลงอยู่ด้านหลังเหรียญนี้นะครับทีนี้ก็เลย มีบางท่านก็เลย สอบถามมานะครับคือเป็นเพื่อนกัน ก็สอบถามมาว่า ผมดู อักขระเลขยันต์ภาษาขอมได้ด้วยหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็เลย ก็บอกว่าพอจะดูได้นะครับดูได้ก็ประมาณว่า ครูพักลักจำครับแต่ว่าไม่ได้ดูแบบเชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญอะไรนะครับ นี่เพื่อนก็เลยแนะนำว่าโอ้ก็ถ้างั้นก็ลอง ทำคลิป ถอดคาถาถอดหรือว่าถอดเลขยันต์ที่อยู่ ด้านหลังเหรียญของหลวงพ่อแดง ลงมาในคลิปลงมาในช่องก็น่าจะดีอะไรเงี้ยผมก็เลย วันนี้ก็เลยมา นำเสนอ คลิปเกี่ยวกับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ เลขยันต์คาถาที่อยู่ด้านหลังเหรียญของ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรุ่น คุกเข่าเหรียญนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ อักขระเลขยันต์ ด้านหลังนี้โดยเฉพาะนะครับ ครับก็แต่ว่าก่อนอื่นก็อาจจะต้องเกริ่นกันอีกสักนิดนึงก็เป็นการทบทวนนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นเหรียญ จริงๆแล้วมีสามชื่อด้วยกันนะครับถ้าพูดถึงกันเนี่ย ก็จะมีชื่อแรกก็จะเป็นเรียกว่าเหรียญคุกเข่านะครับ เหรียญคุกเข่าบางท่านก็เรียกเหรียญ รุ่นสุดท้ายนะครับ บางท่านก็เรียกเหรียญอะไรเหรียญแปดรอบอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นเหรียญที่ สร้างสำหรับ อายุครบแปดรอบของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับซึ่ง ครบแปดรอบในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ก็เหรียญเนี่ยสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อที่จะให้หลวงพ่อแดงเอาไว้แจกในงานครบรอบวันเกิดนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งก็ปรากฏว่า เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับเนื่องจากว่าหลวงพ่อแดงก็ละสังขารในปีนั้นพอดีนะครับ โอเคก็ มาดูเรื่องของ ที่ได้คุยกันไว้นะครับว่าเดี๋ยวมาดู เรื่องเลขยันต์คาถาอะไรต่างๆที่ บรรจุอยู่ในเหรียญนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเนาะครับซึ่งด้านหลังเหรียญเนี่ยครับก็จะเป็น เลขยันต์คาถา ที่เป็นอักขระขอมนะครับ ของหลวงพ่อแดงโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ยมี เหรียญของหลวงพ่อแดงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้เลขยันต์คาถา แบบนี้หมดเลยแพทเทิร์นนี้หมดเลยนะครับ ก็มีบางบางรุ่นเท่านั้นที่ไม่มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เหรียญจปรนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้ใช้เลขยันชุดนี้นะครับ แล้วก็มีเหรียญอะไรอีกเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับที่ เป็นน้องชายของท่านเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ใช้เลขยันชุดนี้นะครับ มีมีบางส่วนที่ที่ใช้นะครับก็คือตรงกลางนี้นะครับที่ใช้แต่ว่า ด้านข้างเนี่ยก็ ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้แพทเทิร์นนี้หมดเลยนะครับเหรียญคุกเข่าเหรียญ แจกผ้าป่าอย่างนี้นะครับใช้แพทเทิร์นนี้หมดเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า หลวงพ่อแดงนะครับบรรจุคาถา อาคมหรือว่าอักขระอะไรไว้ ด้านหลังเหรียญไว้เป็น อนุสติข้อสติเตือนใจไว้ให้ ลูกๆหลานๆลูกศิษย์ลูกหาได้ดูอะไรบ้างว่าความหมายที่ท่านฝากไว้มีอะไรบ้างนะครับซึ่ง การที่จะมาถอดเลขยันคาถาของครูบาอาจารย์เนี่ยก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นการลบหลู่ อะไรครูบาอาจารย์นะครับแต่ว่าเป็นการ อถอด เลขยันคาถาเพื่อที่จะได้รู้ว่าครูบาอาจารย์ฝากอะไรไว้นะครับ เป็นสติ เตือนใจหรือว่าเป็นอนุสติไว้ให้พวกเราได้ศึกษาอะไรกันนะครับซึ่งแน่นอนการที่จะใส่ เลขยันคาถาอะไรไว้ ในด้านหลังเหรียญของท่านเนี่ยท่านจะต้องมีความหมายแน่ๆในทุกตัวนะครับของอักขระขอมเนี่ยนะครับ ก็บางคำเนี่ยก็จะมีความหมายลึกซึ้งมากนะครับ หรือว่าบางคำเนี่ยก็จะเป็นคาถาอาคมที่ท่านลงไว้ให้เพื่อ ปกป้องลูกศิษย์หรือว่าเพิ่มความมั่งคั่งความมั่งมีสีสุข ความอุดมสมบูรณ์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันเนาะครับ ก็ก่อนอื่นก็อาจจะต้องเริ่มต้นที่ สักจุดหนึ่งเนื่องจากว่าเหรียญของหลวงพ่อแดงเนี่ย บรรจุอักขระเหรียญไว้เต็มหมดเลยนะครับเราอาจจะต้องหาจุดเริ่มต้นนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่า ผมเนี่ยไม่ไม่ทราบทุกตัวนะครับแต่ว่าก็จะพยายามอธิบายให้มากที่สุดนะครับก็ถ้าท่านไหน อันไหนที่ผมไม่ทราบก็จะบอกว่าไม่ทราบแล้วก็ถ้าท่านไหนที่ พอจะทราบพอจะรู้เนี่ยก็ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมก็จะได้เรียนรู้กับท่านด้วยก็จะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ โอเคก็มาเริ่มกันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาครับ ผมขออนุญาตเริ่มที่ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ไล่เรียงตรงไปไล่เรียงไปจากตรงนี้เนาะแล้วก็วนมา ให้ครบรอบแบบนี้นะครับเนาะ ครับก็โอเคเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับว่าหลวงพ่อแดงบรรจุคาถาอะไรไว้นะครับ ตัวขอมเนี่ยก็จะเป็นตัว ที่เอาไว้ใช้สำหรับเขียนอักขระอาคมมีตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะครับเพื่อที่จะบรรจุ สื่อสารภาษาบาลีนะครับให้ เอาไว้อ่านเอาไว้สืบทอดพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ก็เริ่มต้นตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวนะนะครับตัวนะเนาะ แล้วก็ตัวมะ แล้วก็ สระเนี่ยตรงนี้เป็นสระโอนะครับ มี A แล้วก็ R นะครับถ้าดูของถ้าเป็นไทยเราเนี่ยมันจะเป็นสระเอาเนาะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาขอมหรือว่า ภาษา ภาษาเหนือก็เหมือนกันนะก็จะเป็นตัว O นะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะอ่านว่านะ นะครับแล้วก็โมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพุทธนะครับ แล้วก็ทา ยะนะครับโอเคพอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยหลายท่านก็คงจะนึกออกว่าอ๋อพอคงพอคุ้นหูคุ้นตานะครับคำว่านะโมพุทธายะนี่เข้าใจว่า น่าจะเป็นคาถาที่ เรียกว่า เอ่อเขาเรียกอะไรอะ นิยมที่สุดแล้วล่ะนะครับแล้วก็ท่องได้ง่ายที่สุดคุ้นหูคุ้นตามากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสำคัญมากด้วยนะครับ เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า เป็นคาถาที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ในกัปของเรานี้นี่เองก็คือภัทรกัปนะครับซึ่งในภัทรกัปเนี่ยก็จะมีพระพุทธเจ้ามา ประสูติมาตรัสรู้เนี่ย ห้าพระองค์ด้วยกันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผ่านไปแล้ว สามพระองค์นะครับแล้วก็ของเราองค์ที่สี่แล้วก็จะมาตรัสรู้ในอนาคตการอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ไล่เรียงกันไปนะครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือ นะนะครับ นะนี่ก็คือพระพุทธเจ้ากกุสันทะนะครับ โมนะครับคือพระพุทธเจ้าโกนาคมนะนะครับ พุทธนี่ก็คือพระพุทธเจ้ากัสสปะนะครับ ทาเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าโคตมะก็คือพระพุทธเจ้าของเราของเรานี่เองนะครับ แล้วก็องค์สุดท้ายก็คือยะเป็นพระศรีอริยเมตไตรยะนะครับก็คือพระศรีอานนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วก็คือ นะ โมพุทธายะนี่ก็คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี่เองนะครับ การท่องบนก็ ถ้าท่องคำว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ท่องชื่อพระนามของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นั่นเองนะครับซึ่งก็เรียกว่าต้องศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โอเค ลำดับถัดมานะครับก็มาดู คาถาตัวที่ วรรคที่สองแล้วกันนะครับเนาะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ประกอบไปด้วยตัวมะนะครับ มะก็เป็นเหมือนตัวมอม้าของเรานี่เองนะครับตัวมะนะครับแล้วนี้เป็นสระเป็นอะนะครับ มะอะแล้วก็อุนะครับ มะอะอุเนี่ยหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินเหมือนกันนะครับเป็นคาถาที่ค่อนข้างจะ คุ้นหูคุ้นตาเหมือนกัน มะอะอุเป็น อักษรย่อของชื่อ ของเทพของศาสนาฮินดูนะครับ สามองค์ด้วยกันที่เขานับถือกันนะครับ ก็จะมีตัวแทนดังนี้ก็คือตัวมะเนี่ยเป็นตัวแทนของชื่อของพระพรหมนะครับ มะนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นอะนะครับอะก็คือพระกฤษณะหรือว่าพระนารายณ์นะครับ แล้วอุก็คือพระศิวะนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย มะอะอุก็คือเทพเจ้าสามองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดูนั่นเองนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยก็ นำมาเขาเรียกว่า adapt ใช้ด้วยนะครับกับศาสนาพุทธเรานะครับ เราก็เลยมีคำว่ามะอะอุอยู่ในคาถาอยู่ด้วยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าสลับกันนะครับ ถ้าเอา อะ อุ แล้วก็ต่อด้วยมะเนี่ยมันจะเวลาเรียกเร็วๆนะครับ ก็จะอ่าน อะอุมะอะอุมะนะครับพอพูดเร็วๆก็จะกลายเป็นอามอามหรือว่าโอมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นคำขึ้นต้นคาถาต่างๆนะครับ ที่เรามักใช้กันนะครับ เวลาเราจะพูดคาถาอะไรต่างก็จะโอมเพียงโอมโน่นโอมนี่นะครับ หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเป็นคำขึ้นต้นของคาถานั่นเองนะครับ โอเค ถัดมานะครับวรรคที่สามนะครับ อันนี้ เป็น คาถาอีกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นตัว A นะครับ แล้วก็มะนะครับ ม A ก็คือเมนะครับ เม อะ แล้วก็อันนี้ ตัวมะ แล้วก็ตัวอุครับ เมอะมะอุ เมอะมะอุ เป็นเขาเรียกว่าคาถา เอ่อ คาถาหัวใจพระไตรปิฎกอ่าคาถาหัวใจพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย เอ่อโทษทีครับคาถาคาถาหัวใจพระปาติโมกข์นะครับ ที่เมื่อกี้ผมพูดว่าพระไตรปิฎกนั้นผิดนะครับ หัวใจพระปาติโมกข์ ปาติโมกข์คืออะไร ปาติโมกข์คือ พระวินัยของพระสงฆ์นั่นเองนะครับ ซึ่ง หัวใจสูงสุดนะพระวินัยสูงสุดของพระสงฆ์ซึ่งถ้าขาดแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ถ้าถ้าทำผิดแล้วนะครับก็จะถือว่าเป็นการขาดซึ่งความเป็นพระภิกษุสงฆ์ไปเลยนะครับ เป็น ศีลเขาเรียกว่าศีลปาราชิกนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อนะครับ เขาก็เอาสี่ข้อนั้นมาเป็นคาถาบทนี้นะครับ ศีลปาราชิกสี่ข้อนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือ เมก็คือเมถุนัง การไม่เสพเมถุนนั่นเองนะครับ การเสพเมถุนก็คือการ มีพูดตรงก็คือมีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ซึ่งพระภิกษุเนี่ยจะต้องเว้นจากการ มีเพศสัมพันธ์โดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งถ้า ล่วงละเมิดแล้วเนี่ยก็จะถือว่าขาดจากความเป็นพระภิกษุทันทีนะครับ แล้วก็ อะนะครับอะก็ย่อมาจากคำว่าอทินนาทาน อทินนาทานก็คือการลักขโมยนั่นเองนะพระภิกษุนี่ห้ามลักขโมยเด็ดขาดนะครับ แม้แต่ ห้ามาสกนะครับก็ถือว่าขาดจากความเป็นภิกษุเลยทีเดียวห้ามาสกก็คือหนึ่งบาทเรานี่เองนะครับ ก็แม้แต่ขโมยบาทขโมยเงินบาทเดียวก็ถือว่าขาดจากความเป็นพระภิกษุนะครับ เมอะเนาะแล้วก็มะ นะครับเมอะมะมะนี่ ย่อมาจากมนุษย์สะ มนุษย์สะนะผมจำไม่ได้ว่าเขียนว่าอะไรนะครับแต่ว่า โดยย่อก็คือแปลว่าต้องไม่ฆ่า ไม่ฆ่าคนนะไม่ไม่ฆ่ามนุษย์ไม่ฆ่าการไม่พรากชีวิตมนุษย์นะครับ มนุษย์สวิคหังนะครับจะต้องไม่ฆ่าคนนะครับซึ่งถ้าเกิดล่วงละเมิดศีลข้อนี้แล้วเนี่ยก็ ถือว่าขาดจากความเป็นพระภิกษุด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อุนะครับอุก็คืออุตริมนุสธรรม พระภิกษุจะต้องไม่อวดอุตริมนุสธรรมนะครับ อุตริมนุสธรรมคืออะไรก็คือธรรมที่ อุตริอุตริไม่ได้แปลว่าพิสดารหรือพิลึกอะไรอุตริแปลว่ายิ่งยวดนะครับ อุตริมนุสธรรมก็คือธรรมที่ยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหลายนะครับ ก็คืออิทธิปาฏิหาริย์นั่นเองนะครับ มันยิ่งกว่ายิ่งกว่าการที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้นะครับเขาก็เลยเรียกว่าอุตริมนุสธรรมเช่นเหาะเหินเดินอากาศดำดินหายตัวการ รู้จิตใจผู้อื่นนี่ครับเขาเรียกว่าอุตริมนุสธรรม พระภิกษุจะต้องไม่อวดอุตริมนุสธรรมก็คือต้องไม่บอกว่าอาตมาเนี่ยเหาะได้ หายตัวได้อะไรประมาณนี้ครับต้องไม่พูดอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับ ถ้าพูดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ท่านถือว่า ปาราชิกทันทีขาดจากความเป็นพระภิกษุทันทีแต่ถ้าพูดไปแล้วทำได้ก็ต้อง ถูกอาบัติด้วยเช่นกันซึ่งก็เป็นอาบัติชั้นย่อยลงมานะครับไม่ขาดจากความเป็นภิกษุแต่ว่าต้องแสดงอาบัติต้องปรงอาบัตินะครับ แสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับภิกษุอื่นทราบด้วยประมาณนี้นะครับ นั้นเมอะมะอุนี้เป็นหัวใจของพระปาฏิโมกข์นะครับซึ่งเป็นศีลที่สำคัญที่สุดของพระภิกษุนะครับ ถัดมาวรรคนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยคำว่า สักครู่นะครับผมขอดูกันนะ ชาโอเคอันนี้เป็นตัวชา ชาติ อะมะอะ ชาติอะมะอันนี้ อย่างที่บอกก็คืออันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่า ย่อมาจากอะไรนะครับ อันนี้ขออนุญาตเว้นไว้นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดที่พอจะทราบนะครับว่าหลวงพ่อแดง ตั้งใจที่จะฝาก ข้อคิดหรือว่าคติธรรมอะไรไว้ในตรงนี้นะครับ อขอรบกวนท่านที่ทราบเนี่ยคอมเมนต์ มาให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณยิ่งนะครับ แต่ว่าผมอ่านได้ว่าชาติอะมะนะครับอันนี้แต่ว่าความหมายอันนี้ไม่เคยเห็นเลยจริงๆนะครับ โอเค ขออนุญาตข้ามไปนะครับ ถัดมานะครับ พุทธสังมิอ่าโอเค พุทธสังมิเนี่ยเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าคาถายอดศีลนะครับ คาถายอดศีลหรือว่าหัวใจพระไตรสรณคมนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย คำว่าพุทธ นะครับ แล้วก็ทะ สังมินะครับ พุทธ เป็นตัวย่อของคำว่าพุทโธหรือพระพุทธเจ้านั่นเอง พุทธนะครับ พุทธะนะครับ ทะก็คือธรรมะนั่นเองนะครับ สังก็คือสังฆังนั่นเองนะครับ มิเนี่ยย่อมาจากคำว่าสรณังคัจฉามินะครับ ซึ่ง เอ่อ เรียกว่าเรียกว่าหัวใจพระไตรสรณคมก็คือเวลาเราจะขอศีลเนี่ยเราจะต้องพูดท่องไตรสรณคมก็คือการเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ แล้วก็ สังฆังสรณังคัจฉามินั่นเองนะครับเนาะ เรียกว่าเป็นหัวคาถายอดศีลก็คือก่อนที่จะขอศีลต้องพูดคำนี้ก่อนนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาอันนี้ตัวนะนะครับ อันนี้ชา ลี แล้วก็ติอ่าโอเคนะชาลีติ อันนี้ก็หลายท่านก็คงจะคุ้นเคยเหมือนกันนะครับ เป็นคาถา หัวใจพระศิวลีนั่นเองนะครับ ซึ่งพระศิวลีเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่มีลาภมากนะครับ มีลาภมากที่สุดก็คือ มีความมั่งคั่งนั่นเองนะครับ แต่ว่า ทำไมถึง ใช้คำว่าณชาลีติเป็นคาถาหัวใจพระศิวลีที่ทำให้เกิดความมั่งคั่งแล้วก็มีความมีลาภมากนะครับ คำว่า ณเนี่ยนะครับณเนี่ยเป็น ตัวย่อนะครับ ของ นะมะหรือว่าความนอบน้อมนั่นเองนะครับ นะมะ ก็คือขอนอบน้อมหรือว่านะโมนะครับ แล้วก็ชาเนี่ยชาย่อมาจากคำว่า ชาคริยานุโยคนะครับ ชาคริยานุโยคเนี่ยแปลว่า ความหมั่นเพียรนะครับ ความหมั่นเพียรความ ไม่เกียจคร้านนั่นเองนะครับ ชาคริยานุโยคนะครับ แล้วก็ ลีนะครับ ลีเนี่ยแปลย่อมาจากคำว่าลีลีละหะนะครับ แปลว่า ความมุ่งมั่นทำงานนะครับ แล้วก็ติตินี่เป็นคำลงท้ายนะครับ ติเป็นคำลงท้ายภาษาบาลี เช่นเออเออมันมาจากคำว่าอิตินี่เองนะครับ ก็คือ ถ้าเราจะร่ำรวยหรือว่ามีลาภมากได้เนี่ย เราจะต้องทำสามข้อนี้ก็คือณนอบน้อม ชา ชาคริยานุโยค มีความหมั่นเพียรเป็นผู้ตื่นเช้าหมั่นเพียรทำงานนะครับ แล้วก็ลีเป็นการมุ่งมั่นทำงานเนี่ยนะอิติก็คือทั้งหมดนี้เนี่ยโดยสรุปแล้วจะต้องทำอย่างนี้ถึงจะได้เป็นผู้มีลาภมากนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้ เอ นะครับ เอหิ มาเรหิ เอหิมาเรหิ อันนี้ ก็ไม่ทราบด้วยเช่นกันนะครับว่าความหมายเนี่ยคืออะไรนะครับ แต่ว่า เท่าที่ผมเดาเนี่ยน่าจะเป็นคาถาที่เกี่ยวกับ การเขาเรียกอะไรอะ มีเสน่ห์นะครับเนื่องจากว่าคำว่าเอหิเนี่ย เอหิเนี่ยภาษาบาลีแปลว่า จงมานะครับ จงเข้ามาหรือว่าจงเรียกว่าเป็นการเรียกนะครับจงมาจงมาจงมาอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นคาถาที่เกี่ยวกับการ เรียก มหาเสน่ห์นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคาถามหาเสน่ห์หลายบทเนี่ยขึ้นต้นด้วยเอหิทั้งนั้นเลยนะครับงั้นผมเข้าใจว่าน่าจะมีความหมายสื่อไปทางนั้นนะครับ น่าจะเป็นการสื่อว่า ให้มีเสน่ห์อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็ครบละนะโมพุทธายะนะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับ ต่อมาตรงกลางนะครับตรงกลางประกอบไปด้วยคำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ อันเดียวกับอันบนเลยนะครับเมนะครับ แล้วก็ อะอ่าอันนี้อะนะครับแล้วก็มะ แล้วก็อุอาเออะเอ เออะมะอุอ่าเมอะมะอุนะครับ เมอะมะอุอ่าก็คือเป็นหัวใจพระ หัวใจพระปาติโมกข์เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงกลางนี้อะไรอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆผมเข้าใจว่า หลวงพ่อแดงเนี่ยน่าจะ น่าจะออกแบบเองนะครับนี่เป็นไฮไลท์ของหลวงพ่อแดงเลยนะครับเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นตัวนะนะครับ น่าจะเป็นตัวนะแต่เป็นการเขียนนะที่ เอ่อเขาเรียกว่าณวิเศษนะครับณวิเศษก็คือการ เอาตัวนะมาดัดแปลงให้เป็นรูปร่างต่างๆนะครับ เอ่ออย่างเช่นหลวงปู่โตะเนี่ยก็จะเขียนเป็นนะ นะปัดตลอดอ่านะปัดตลอดนะครับ มันจะมีณที่หลายอันมากๆนะครับที่หลายท่านเขาเขียนออกแบบตัวณกันนะครับซึ่งณเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่งนะครับก็คือตัวที่เป็นธาตุน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลา จะเขียนยันเขียนอะไรต่างๆหรือว่าผงปัทมังเนี่ยตัวคนที่จะฝึกเนี่ยจะต้องเขียนตัวณ หลายๆรอบเป็นหลายร้อยหลายพันรอบเพื่อที่จะฝึกให้เขียนให้แม่นที่สุดนะครับ นั้นตัวนะนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนเลขยันคาถาอะไรต่างๆเป็นการฝึกฝนนะครับ ดังนั้นผมก็เดาว่า เนื่องจากไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับตัวนะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะในหนังสือที่เป็นณร้อยแปดแบบเนี่ยก็ไม่เห็นนะครับซึ่งณร้อยแปดเนี่ยก็จะมี หลายอย่างมากนะครับเป็นเขียนณด้วยรูปแบบต่างๆเช่นณ ณจังงังณมหาคงคา ณ ละลวยณมหาละลวยณมหาเมตตาอะไรเป็นต้นนะครับ ก็ไม่เคยเห็นรูปแบบแบบนี้นะครับผมซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการออกแบบของหลวงพ่อแดงเองนะครับ ซึ่งเท่าที่ทราบประวัติเนี่ยหลวงพ่อแดงออกแบบออกตัวนี้ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะออกมาเป็นณเขาเรียกว่าณ เขาเรียกว่าณภุชงค์ซ่อนหางนะครับ ภุชงค์ภุชงค์ซ่อนหางยังไงภุชงค์คืออะไรภุชงค์คือ เอ่องูใหญ่นะครับหรือถ้าเราเรียกกันก็คือพญานาคนั่นเองนะครับ ก็ภาพว่างตรงก็คือพญานาคซ่อนหางนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าหางอยู่ตรงไหนนะครับเท่าที่ดูเนี่ยมองไม่ออกว่าหางอยู่ตรงไหนแต่หัวนี่อยู่ตรงนี้แน่ๆนะครับ อ่าเขาเรียกว่าภุชงค์ท่อนหางหรือว่า นาคเข้าบาตรนะครับนาคเข้าบาตรคือนาคเข้ามาอยู่ในบ่วงบาตรนี้นะครับหรือว่าภุชงค์ถอดรูปนะครับ ทำไมหลวงพ่อแดงถึงเอา ตัวณมาเขียนเป็น ภุชงค์ซ่อนหางหรือว่านาคถอดภุชงค์ถอดรูปอะไรพวกนี้ก็ตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าวัดเขาบันไดอิฐเนี่ย มี พญานาคอยู่นะครับอันนี้เท่าที่ได้ยินมานะครับ อีกในนึงนะครับอันนี้ผมก็เดาอีกเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าก็คือ ตัวณตัวนี้เนี่ยมี ล้อมรอบตัววงกลมเนี่ยหัวณเนี่ยครับล้อมรอบด้วยสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งการที่ อะไรก็ตามที่อยู่ล้อมรอบด้วยสี่เหลี่ยมแบบนี้เนี่ยมันเป็นการสื่อถึงความเป็นมหาอุดนะครับ มหาอุดคงกระพันนั่นเองก็คือไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ อออย่าง บางท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับจะมีอุโบสถหรือว่าโบสถ์ มันจะมีโบสถ์บางบางบางที่บางแบบเนี่ยจะเป็นโบสถ์มหาอุด ก็คือไม่มีหน้าต่างนะครับมีทางเข้าทางออกเพียงทางเดียวก็คือประตูเดียวนั่นเองเขาเรียกโบสถ์แบบนั้นเรียกว่าโบสถ์มหาอุดนั่นเองนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการสื่อความหมายของหลวงพ่อแดงแบบนั้นก็คือเหรียญเนี่ยก็คือสื่อให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ได้รับ คาถานะครับที่หลวงพ่อแดงลงไว้ให้ เลขยันไว้ให้ก็คือมหาอุดนั่นเองเป็นหัวใจสำคัญของเหรียญนี้นั่นเองอยู่ตรงกลางเลยนะครับนอกเหนือจาก คาถาอื่นๆที่ล้อมรอบอยู่ อยู่ภายนอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกใจนะครับที่ มีข่าวว่ามีคนแขวนเหรียญ ของหลวงพ่อแดงก็คือเหรียญแจกผ้าป่านะครับซึ่ง ลงด้วยอักขระเลขยันต์ชุดนี้แพทเทิร์นนี้นะครับ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าถูกคู่อริดักยิงที่หน้าผับนะครับ ด้วยอาวุธปืน เก้า มมนะครับเข้าที่หัวใจเข้าที่ ราวนมราวนมซ้ายก็คือตรงกับหัวใจพอดีนะครับสองนัด แต่ไม่เข้านะครับซึ่งถ้าเข้าก็ตรงกับหัวใจพอดีนะครับเนาะ นี่ก็คือไม่แปลกใจว่าทำไมถึง ทำให้คน ที่ถูกยิงนะยิงไม่เข้านะครับเพราะว่า มี มหาอุดเหรียญมหาอุดอยู่ของหลวงพ่อแดงอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ เป็นการตีความของผมเองนะครับ ผิดถูกอย่างไรก็ท่านที่มีทัศนะ เป็นอย่างอื่นก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ โอเคก็ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ นำ เรื่องราวของหลวงพ่อแดงมาฝากประมาณนี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับอันนี้ที่ไม่ทราบจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ทราบนะครับถ้าเผื่อท่านไหนที่ทราบก็ ขอความกรุณาคอมเมนต์เข้ามาผมจะได้ทราบไปกับท่านด้วยนะครับแล้วก็จะได้ท่านอื่นๆที่เข้ามาดูก็จะได้ทราบด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขออนุญาต กราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็บุญญาบารมีของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ แล้วก็อักขระเลขยันต์คาถาที่อยู่ในเหรียญนี้ที่หลวงพ่อแดง ได้บรรจุลงมาในเหรียญนี้นะครับก็อำนวยอวยพรให้ทุกๆท่านที่เข้ามาชมเหรียญนี้แล้วก็ครอบครัวของทุกท่าน นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านทุกคน ด้วยเทอญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ